สวัสดีครับผม มาพบกับบังลายเช่นเคยนะครับผมมาครับผม เกมใหม่ล่าสุดนะครับผม ตามที่ทุกคนเรียกร้องนะครับผม มาฮะ ดูฮะว่าจะแตกไหมวันนี้ ต้องลองดูครับบังไม่เคยเล่นด้วยครับผม ต้องลองดูฮะ <coughs> มาฮะเริ่มต้น5 บาทก่อนครับผมจัดไปเกมใหม่ ก็เรายังไม่เคยลองแล้วก็ยังไม่เคยเล่นด้วย แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยนะครับผม ว่ามันจะแตกยังไง จัดไปครับ5 บาท 10 ทีครับจัดไปครับเทอร์โบด้วยฮะ มาฮะมาดีเอา วายเชื่อมว่ะ ถึงไหม <laughs> แมว <coughs> จัดไป จัดไปครับ10 ทีครับผมตามสเต็ปครับผม มาฮะมาฮะ กล่องสมบัติมาไหม เอาหน่อย โอ้โห scatter มาว่ะ4 ดอกเลยฮะมาดิโอ้ยมาดิ ว่าจะเป็นยังไงอะดิ มี spin ครับ นิ่ง อย่านิ่งสิใจคอไม่ดีเลยโห5 บาทเองเหรอ10มาหน่อยวายเชื่อมปะ เชื่อไหม หน่อยวะ โอ้โห โอ้โหวายมาลงยาวอ่ะอ๋อ เอาดิ เอาดิคูณ3แล้วเอาดิ เหลือ7 ทีฮะโอ้โห มาว่ะ ตัวมาหน่อย คูณ5แล้วว่ะ เอาดิเอาหน่อยวะโอ้โห วายเต็มเลยว่ะแถว4มาไหมเอ้ย สมบัติมาหน่อยวะแถว2เชื่อมสมบัติว่ะ จัดไปดอกนี้โอ้โห500 กว่าบาทครับผม เอาดิแมวหน่อยวะแมวได้ต่อว่ะอุ้ยดอกนี้ยังไง1,000 กว่าบาทครับผม โอ้ เอามาดิเอาดิเอาหน่อยวะโอ้ย มาถึงก็แตกเลยครับเนี่ยฮะเกมไม่เคยเล่นด้วยครับผมอุ้ย2,200ครับเมกาฮะมาว่ะเหลือ4 ทีมีลุ้นอีกครับ จัดไป ขอเข้าหนักๆหน่อยโอ้โหเหลือ2 ทียังไง โอ้โหวายเต็มแล้วว่ะวายแถว2จัดหน่อยคูณ12แล้ว ขอมาอีกแถวเนี้ยเกิดเลยอะ วายมาอีกแถวเนี้ยโอ้โห มา15แล้วยังไงขอเข้ามาหน่อยโอ้โหไม่เข้านะฮะ ไม่งั้นนะหนักๆครับเป็นไงฮะ เกมใหม่ครับผม bet 10 บาทเข้าเฉยเข้าเฉย อย่างเอาอะฮะเอาดินี่ยังไม่หมดฮะฟรีโอ้ย เอาอีกว่า 4,300 แล้วยังไงอุ้ย เอาแหวนมา หมดครับหมดรอบครับพอครับผม เนี่ยฮะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบังลายนะครับผมเนี่ยบวกมาแล้ว 2,300 ฮะแป๊บเดียวครับผม ได้ตังค์ไปกินเบียร์นะฮะ เนี่ยครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ